ฮัลโหลสวัสดีครับท่านนายกครับผมเจสซี่ Subnakee นะครับ
ครับ สวัสดีครับเจสซี่
แปลงที่ลงปุ๋ยทรัพย์นาคีของเราไปอ่ะเป็นยังไงบ้างอะครับผม
ครับหลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีนะครับ อ้อยเจริญเติบโตดีมากเลยครับลำต้นใหญ่ใบเขียวการแตกกอสุดยอดเลยครับ
โอ้พูดแบบนี้อยากจะไปเห็นกับตาเลยครับท่าน
ครับลพบุรีก็ใกล้แค่ปากซอยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
<laughs> โอ้ยพูดแบบนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจตตี้มาเร็วจังเลยครับ
โอ้ยลพบุรีก็น่าปากซอยครับท่านครับ
ครับงั้นไปดูแปลงอ้อยทรัพย์นาคีกันได้เลยครับ
โอ้ยนายกฟิตมากเลยงั้นไปกันเลยดีกว่าครับงั้นไปกันเลยครับรออะไร
เชิญครับด้านนี้เลยครับ
อันนี้ที่สมาคมไร่อ้อยเนี่ยครับของของลพบุรีนี้มาสมาชิกประมาณกี่คนนะครับ
ครับในส่วนของสมาชิกของสมาคมชาวไร่อ้อยลพบุรีนะครับมีสมาชิกที่ดูแลรับผิดชอบอยู่
ครับ
สองพัน กว่ารายครับ
อ๋อสองพันรายรวมพื้นที่ปลูกเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ สองพัน ราย ครับพื้นที่ปลูกทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ได้ครับประมาณนี้
หนึ่งแสนห้าหมื่นไร่เนาะ
ครับ ของจังหวัดลพบุรีเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จังหวัดรอบข้างก็มีนครราชสีมา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโคราชชัยภูมิ
ชัยภูมิเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับที่นำอ้อยมาส่งให้กับโรงงานน้ำตาล ที เอ็น นะครับ
ครับอืม
ของจังหวัดลพบุรีเรา
พื้นที่เนี่ยกี่ไร่อะครับ
ครับตรงนี้ของสมาคมที่มีพื้นที่อยู่ ยี่สิบ ไร่ครับในส่วนของสมาคมครับ
ยี่สิบไร่แล้ว ครับผมแล้วแล้วในส่วนของแปลงที่ เราใช้ทดลองทรัพย์นาคีเนี่ยแบ่งประมาณกี่ไร่อะครับ
ครับส่วนมากผมจะทำเป็นล็อกนะครับปลูกไว้ให้ชาวไร่ดูว่า
อ๋อเป็นล็อก
เราปลูกอ้อยแล้วใช้ปุ๋ยทรัพย์นาคีเนี่ย
ครับ
มันเจริญเติบโตดีแค่ไหนนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบให้กับชาวไร่อ้อยได้ดูว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
กับปุ๋ยเคมีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ่าครับผมแล้วคืออยากจะรู้ว่าปัญหาแต่ก่อนเนี่ยครับก่อนที่จะใช้ทรัพย์นาคีอะปัญหาของพื้นที่สมาคมเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างครับ
นะครับ ตอนก่อนเนี่ยนะครับสภาพดินของสมาคมนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำการปลูกอ้อยนะครับ
ครับ
เป็นดินที่แน่นนะครับ
ครับ
อ้อยเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างผลผลิตที่ได้นะครับเขาได้ไร่ประมาณ สองสาม ตันที่เขาปลูกอยู่
ไร่ละสองสามตันครับ
สองสามตันนะครับตรงนี้ก็ขาดทุนนั้นเห็นอยู่แล้ว
อ๋อ อ่าโอเค
นะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วก็มารู้จักกับปุ๋ยทรัพย์นาคีนะครับ
ครับ
ก็เริ่มจากการไถนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยทรัพย์นาคีปรับสภาพดิน
ตัวปรับสภาพดินก็คือเป็นตัวซับนาคีซอยนะคือปรับสภาพดินก่อนก่อนปลูกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นบำรุงยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ ก็ใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีนะครับ
อ่า
พ่นให้ทางใบนะครับ
ครับ
พ่นให้และการเจริญเติบโตดีครับการแตกกออ้อยเขียวมากนะครับ
ครับ อ่าแล้วสภาพดินดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นครับทำให้ดินร่วนซุย
ตัวสภาพดินปกตินี่ผมเคยเห็นสามลำสี่ลำประมาณนี้ของของซับนาคีนี่แตกกอเยอะขนาดไหน
ครับ ของทรัพย์นาคีนี่ผมว่าดีกว่าตัวอื่นครับ เพราะการแตกกอนี่เจ็ดแปดลำขึ้นไปอย่างน้อย
อ่าเจ็ดแปดลำ
อันนี้หลังจากที่เราใช้ปุ๋ยทรัพย์นาคีนะครับ อ้อยตรงนี้อายุสี่เดือนเศษๆนะครับ
สี่เดือนเศษ
การแตกกอจะดีมากนะครับ นับได้เลยครับว่ากอหนึ่งมีถึงแปดเก้าลำ
โอ้เดี๋ยวมานับดูว่าจากสี่ลำที่เคยได้อะได้กี่ลำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบลำ
ครับ
<laughs> จากจากแต่ก่อนสี่
มีห้าลำ
สี่สี่ลำตอนนี้ได้สิบลำอย่างแปลงตัวทดลองซับนาคีรุ่นแรกๆอะครับผมพื้นที่ปลูกเนี่ยเราปลูกไปมันกี่ไร่แล้วอ่าเราตัดผลผลิตเป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับแปลงนี้เราใช้ทรัพย์นาคีครั้งแรกเลยนะครับ มีพื้นที่เก้าไร่
อ๋อ
เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ได้ไร่ประมาณสิบห้าตัน
อ่า
นะครับ ตันหนึ่งก็พันกว่าบาท ไร่หนึ่งก็ได้หมื่นกว่าบาท
อืม <laughs> เยอะขนาดนั้นเชียวแล้วก่อนหน้านี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ใช้ทรัพย์นาคีนะครับก็ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับ
อ่า หาเคมีทั่วไป
ใช้ได้ไร่ประมาณ สี่ห้า ตันเองครับ
ครับโอ้สี่ห้าตันกับหนึ่งไร่สิบห้าตัน
ครับ ต่างกันเยอะเลยครับ
ต่างกันเยอะเลย
ครับ เจตตี้ลองมาดูการเติบโตของอ้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตลำต้นใหญ่นะครับ
ครับ
และป้องยาวมากนะครับ
ครับ
ผลผลิตตรงนี้ได้ดีแน่นอน
ครับ
นะครับ ถ้าดูจากสายตานะครับ อ้อยตอนนี้อายุสี่เดือนเศษ
สี่เดือนเศษ
แต่ถ้าปล่อยไว้สักสิบเดือนนะน้องๆยี่สิบตันต่อไร่
ป้ายี่สิบตันต่อไร่ได้แน่นอนเนาะเพื่อปกติคืออ้อยเนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวประมาณกี่เดือนนะฮะ
ได้แน่นอนครับ ครับ คืออย่างน้อยก็ต้องมีแปดเดือน
แปดเดือนอันนี้คืออ้อยอ้อยอ้อยใหม่แล้วสมมติว่าถ้าเป็นอ้อยตอล่ะฮะ
ครับ อ้อยใหม่ อ้อยตอก็ระยะพอๆกันนะครับการเก็บเกี่ยว
ระยะพอๆกันตัดแล้วก็ประมาณสิบเดือนเหมือนกันนะครับอ๋อ
ครับ ลำหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณหกเจ็ดบ้อง
หกเจ็ดปล้อง
นะครับสี่เดือนหกเจ็ดบ้องถือว่าโตดีมากครับ
ครับ ครับถือว่าการยืดปล้องมันมันมันดีครับแล้วก็ความอวบความอ้วนอย่างเงี้ยดีแล้วก็ถ้าถ้ามองเนี้ยคิดว่าได้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ เปอร์เซ็นต์น้ำตาลเนี่ยมันอยู่ที่อายุ
อายุ
ต้องดูอายุด้วยนะครับและดูอย่างการเจริญเติบโตของเราเนี่ยดีอยู่แล้วผมเชื่อว่าตรงนี้หลังจากที่ตัดเก็บเกี่ยวเข้าโรงงานความหวานดีแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
ผลที่เราใช้ทรัพย์นาคีนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อ้อยเจริญเติบโตดีครับ
ครับผมแล้วสังเกตที่ใบด้วยคือใบมันเป็นใบใบจะเขียวมันอันนี้คือมันมีลายขนนะ
ใบจะเขียวครับ ครับ
ครับคืออ้อยมันสมบูรณ์มันจะมีลายขนขึ้นมา ตอนนี้คือค่าความหวานค่าน้ำตาลค่า ซี ซี เอส เนี่ยคือถ้าดีที่สุดแล้วก็ได้มาตรฐานดีมันอยู่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
มาตรฐานที่ทางภาครัฐกำหนดมานะครับ การซื้อขายน้ำตาลเนี่ยจะกำหนดความหวานอยู่ที่ สิบ ซี ซี เอส พันนี้ ซี ซี เอส โดยเฉลี่ยที่ทดลองศูนย์ทดลองมาได้ถึง สิบห้า สิบหก ซี ซีเอส
สิบห้า สิบหก ซี ซี เอสคือ
ซีซี เอส หนึ่งก็ แปดสิบห้า บาท
โอ้
นะครับ
เมื่อกี้ครับเราไปดูไร่อ้อยมาแล้วนะครับอยากจะสอบถามท่านนายกครับว่าปัจจัยสำคัญในการปลูกอ้อยมันมีอะไรบ้างครับผม
ครับ ครับปัจจัยโดยหลักนะครับในเรื่องการปลูกอ้อยนะครับ ปัจจัยเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องน้ำนะครับรองลงมาตามมาด้วยก็คือเรื่องปุ๋ยและก็ดิน ถ้าสามอย่างนี้ดีหมดนะครับ ผลผลิตต่อไร่เราก็จะได้สูงทำให้ชาวไร่อ้อยมีผลกำไรกลับคืนมาในเรื่องการใช้ปุ๋ยนะครับ หลังจากที่สมาคมชาวไร่อ้อยหันมาใช้มารู้จักกับปุ๋ยทรัพย์นาคีนะครับ จากการที่ใช้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผลผลิตนะครับ ก็เป็นโจทย์ที่ตอบโจทย์เราได้ว่าเราได้ผลผลิตดีนะครับก็อยากจะฝากให้สมาชิกเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ
ครับ
หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับ เพราะการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทรัพย์นาคีเนี่ยประเด็นหลักๆเลยที่เห็นได้ชัดคือการลดต้นทุนการผลิตนะครับ
ครับ
ต่อไร่นี่เราลดไปถึง สี่ห้า เท่าตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังเป็นมิตรกับสภาพสิ่งแวดล้อมทั่วไปโดยเฉพาะดิน
ครับ
นะครับ จะทำให้ดินไม่เสียหน้าดินไม่แข็งนะครับ
ครับ
จากการใช้ปุ๋ยทรัพย์นาคีซอยนะครับ ปรับสภาพดิน ดินเราจะร่วน
ครับ
ซุยนะครับ ทำให้อ้อยรากอ้อยนี่หาอาหาร การเจริญเติบโตก็จะดีตามมา
อืม โดยทั่วไปแล้วเนี่ยต้นทุนต่อไร่ในการผลิตอ้อยเนี่ยของเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยทั่วไปเนี่ยมันประมาณกี่กี่บาทต่อต่อไร่
คือถ้าใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ กระสอบละห้าสิบโลนะ
ห้าสิบโล
ลูกประมาณพันหนึ่งขาดเกินนิดหน่อย
พันหนึ่ง
เฉลี่ยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณพันหนึ่ง
พันหนึ่งต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่นะครับ
ต่อหนึ่งไร่นะ
แต่ถ้าเราหันมาเปรียบเทียบกับปุ๋ยทรัพย์นาคีนะครับ
ครับ
หนึ่งขวดนี่นะครับ ประมาณพันเจ็ดพันแปดนะครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้เราสามารถมาผสมน้ำได้พันลิตร สามารถฉีดให้กับอ้อยนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้จะลดต้นทุน
เอาอย่างเปลืองถ้าเป็นปุ๋ยขวดอ่าสารปรับสภาพดินรวมถึงสารเสริมประสิทธิภาพพืชรวมอย่างเปลืองๆที่สุดนะการใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งมันหารตกเฉลี่ยไร่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ ไร่หนึ่งประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบบาทต่อไร่คือเกษตรกรลดต้นทุนจากการใส่ปุ๋ยครั้งในกระสอบเนี่ยจากลูกละพันโดยค่าเฉลี่ยลดเหลือร้อยยี่สิบ
ครับผม ครับ
ร้อยสามสิบถือว่าถูกมากๆแล้วก็คุ้มมากๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการให้น้ำไปในตัว
ครับ ครับ ครับ
ด้วยในฐานะของท่านนายกสมาคมไร่อ้อยนะครับอยากจะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่จะหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ้างครับ
ครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ผมได้นำทรัพย์นาคีมาใช้กับแปลงอ้อยนะครับ ซึ่งเป็นแปลงทดลองให้สมาชิกก็ดี หรือคณะกรรมการก็ดี
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูก ปลูกอ้อยนะครับส่งเข้าโรงงานนะครับท่านสามารถมาดูได้นะครับที่สมาคมเรานะครับเพราะข้อแตกต่างจากการที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีเนี่ย เดิมทีได้ไร่ละสี่ห้าตันนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราหันมาใช้ปุ๋ยทรัพย์นาคีแล้วไร่หนึ่งสิบห้าตันสิบหกตัน
โอ
นะครับ
้
ก็อยากให้ สมาชิก ทุกคนนะครับโดยเฉพาะ เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะปลูกอ้อยก็ดีข้าวโพดก็ดีมันสำปะหลังก็ดีหรือพืชต่างๆนะครับที่เกษตรกรประกอบอาชีพ ทำอยู่นะครับอยากให้ทุกท่านนะลอง มาหันมาใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีดูนะครับเพราะปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีเนี่ยลดต้นทุนจริงๆจากประสบการณ์ที่ใช้อยู่เนี่ยผมว่า
ครับ
เราลดต้นทุนได้มากและมีกำไรเหลือนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยปุ๋ยทรัพย์นาคีเนี่ยเราใช้ง่ายสะดวกและปลอดภัยกับผู้ใช้นะครับ
ในฐานะของผู้ผลิตปุ๋ยนะครับ ของปุ๋ยทรัพย์นาคีที่เราเป็นนวัตกรรมนะครับ เพื่อการจัดการการปลูกพืชนะครับ เราก็มองว่าปัจจัยการจัดการเรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ยและเรื่องดินเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกสมาคมด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสทางทรัพย์นาคีนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการปลูกอ้อยนะครับ ทำให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ประโยชน์ที่สำคัญสำคัญหลักๆ คือเกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ
ใช้ง่ายปลอดภัยไร้สารเคมีทรัพย์นาคีของดีต้องบอกต่อ